หลักสูตรรบพิเศษแขนงการลาดตระเวนสะเทินน้ำสะเทินบกและจู่โจมหรือที่รู้จักกันในชื่อรีคอนเป็นหนึ่งในสุดยอดของหน่วยรบพิเศษของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือแต่ละปีจะมีเด็กหนุ่มจากเหล่าทัพต่างๆมุ่งหน้ามายังหาดเตยงามอันเป็นที่ตั้งของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเพื่อเข้ารับการฝึกหลักสูตรนี้แต่ทว่ามีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่กลับออกไปพร้อมกับเครื่องหมายแสดงความสามารถที่อกด้านขวาและอาจมีบางคนเช่นกันที่ไม่มีโอกาสได้กลับไปยังหน่วยเดิมตลอดกาลเพราะตามระเบียบการฝึกหลักสูตรรบพิเศษทุกแขนงของเหล่าทัพระบุไว้ว่าให้จำหน่ายได้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทุกคนที่เข้ารับการฝึกต่างรับรู้รับทราบและน้อมรับด้วยความเต็มใจเพราะหลักสูตรรบพิเศษทุกแขนงถือเป็นหนึ่งในความใฝ่ฝันของชีวิตลูกผู้ชายชาติทหารที่อยากจะก้าวไปถึงจุดสุดยอดในวิถีของนักรบ
สำหรับหลักสูตรรีคอนนี้นะครับ ชื่อเต็มๆก็คือหลักสูตรรบพิเศษแขนงการลาดตระเวนสะเทินน้ำสะเทินบกและจู่โจมนาวิกโยธิน โดยมีช่วงเวลาการฝึกทั้งหมดสามเดือน แบ่งออกเป็นภาคที่ตั้งภาคทะเลและก็ภาคป่าภูเขา อย่างละหนึ่งเดือน ภาคที่ตั้งเนี่ยเราก็จะเรียนในส่วนของเรื่องของทฤษฎี เพื่อที่จะได้นำความรู้ในด้านทฤษฎีเนี่ยมาใช้ในการปฏิบัติภารกิจในภาคทะเลและก็ภาคป่า นักเรียนจะถูกสอนให้ อดทนทั้งในด้านของสภาพร่างกายและก็จิตใจ และที่สำคัญที่สุดก็คือการทำงานเป็นทีม เนื่องจากว่าหลักสูตรรีคอนของเราจบออกไปแล้วนะครับเราจะปฏิบัติภารกิจจริง ด้วยหน่วยทหารขนาดเล็ก ซึ่งการทำงานเป็นทีมมีความสำคัญอย่างมาก แต่ละคนในทีมจะต้องมีความรู้ใจกัน ทำงานเป็นหนึ่งเดียวสอดประสานกัน เพื่อที่จะตอบสนองกับภารกิจพิเศษและก็ภารกิจที่ได้รับมอบหมายต่อไป
ตลอดระยะเวลา สาม เดือนของการฝึกหลักสูตรรีคอนนับตั้งแต่วันแรกที่ทหารหนุ่มได้รับคัดเลือกเข้ามาจำนวน แปดสิบสี่ นายพวกเขาต้องเจอกับบททดสอบทั้งร่างกายและจิตใจอย่างหนักบางคนยอมแพ้ตั้งแต่วันแรกเนื่องจากร่างกายและจิตใจอ่อนล้าเกินที่จะทานทนไหวส่วนคนที่ใจสู้ไม่ยอมแพ้ก็ยืดอกรับการทดสอบกันต่อไปโดยมีความมุ่งหวังสิ่งเดียวก็คือปีกหรือเครื่องหมายแสดงความสามารถเพื่อนำมาประดับที่หน้าอกด้านขวาเท่านั้นการได้นอนเพียงแค่วันละสองชั่วโมงกินวันละหนึ่งมื้อฝึกแบกเรือยางพายเรือต่อเนื่องอย่างไม่หยุดพักสิ่งเหล่านี้คือบททดสอบสำหรับภาคที่ตั้งและภาคทะเลแต่ยังมีภาคป่าและภูเขาซึ่งเป็นช่วงการฝึกที่หนักหน่วงที่สุดต้องอาศัยความรู้ในการเดินป่าการดำรงชีพในป่าการโจมตีการลาดตระเวนกว่าจะผ่านแต่ละวันไปได้ร่างกายก็เหนื่อยล้าแสนสาหัสทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้นักเรียนรีคอนเหล่านี้สามารถที่จะทำงานเป็นทีม
การฝึกหลักสูตรนี้เนี่ยเราสอนให้นักเรียน ได้รู้จัก การทำงานเป็นทีม เพราะว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยมีความสำคัญมาก ชุดลาดตระเวนขนาดเล็ก หน่วยทหารขนาดเล็กหรือว่าหน่วยรีคอนของเราเนี่ยทำงานเป็นทีมเล็กๆห้าคนหรือว่าแปดคน ทุกคนต้องทำหน้าที่แทนกันได้ทุกคนจะต้องมีความรู้ใจกันแต่ในรุ่นนี้เนี่ยเราเน้นในเรื่องของ การรบในเมือง มากขึ้นเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เนี่ยสถานการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีความจำเป็นที่เราจะต้องส่งทหารนาวิกโยธิน แล้วก็ทหารหน่วยอื่นๆออกไปทำงานที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยการรบ ในรูปแบบของการรบในเมืองเนี่ยจึงมีความสำคัญและจำเป็นเราจึงสอดแทรก เข้ามาในหลักสูตรรีคอน มากขึ้นครับ
ในเมื่อหลักสูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือมนุษย์กบมีสัปดาห์นรกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นบททดสอบที่โหดที่สุดรีคอนก็มีปัญหา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่หินไม่แพ้กันนักเรียนรีคอนรุ่นที่ สี่สิบห้า ที่เริ่มต้นเข้ามามี แปดสิบสี่ คนแต่เมื่อย่างเข้าสู่ช่วงปัญหา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเหลืออยู่เพียง ห้าสิบแปด คนเท่านั้นและนับจากนี้ต่อไปอีก สาม วันพวกเขาต้องหอบหิ้วกันไปให้ตลอดรอดฝั่งโดยแทบไม่มีเวลาได้พักผ่อนหรือแม้กระทั่งเวลากินจนทำให้นักเรียนรีคอนรหัส ห้าสิบเจ็ด ถึงกับน็อกระหว่างปฏิบัติภารกิจครูฝึกต้องรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างไรก็ตามถึงเวลานี้ไม่มีนักเรียนคนไหนที่คิดจะยอมแพ้รวมทั้งนักเรียนรีคอนรหัส ห้าสิบเจ็ด ที่เมื่อฟื้นขึ้นมาสิ่งแรกที่เขาบอกกับครูฝึกก็คือขอกลับไปฝึกซึ่งนักเรียนรหัส ห้าสิบเจ็ด บอกว่าถึงวันนี้ไม่มีอะไรจะมาหยุดความตั้งใจของเขาได้แม้จะมีเงินล้านมากองตรงหน้าเพื่อให้เลิกฝึกก็ไม่เอา
ตอนนั้นคือผม ฟื้นตัวอีกทีที่โรงพยาบาลแล้วครับผมก็งงว่าผมอยู่ที่นี่ได้ไงผมก็ ถามเจ้าที่พยาบาลเขาว่า ผมอยู่ที่นี่ได้ไงทั้งที่ผมฝึกอยู่ ครับตอนที่พูดไปไม่รู้สึกตัวครับผู้ฝึกเขาเข้าไปผมก็ถามว่าผมมีโอกาสได้กลับไปฝึกต่อไหมเพราะว่ามันเหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วครับ <coughs> ที่จะ จบหลักสูตรนะครับ
คือตอนนี้ยังไงไม่ว่าเป็นอะไรก็จะต้องเอาให้จบ
ใช่ครับเขาก็ถามผมว่า ผมจะกลับไปฝึกต่อไหมครับ คำตอบคำตอบเดียวคือต้องกลับครับ
ตอนนี้สมมุติว่าตอนนี้เอาเงินล้านมาวางตรงหน้าเลยบอกว่าโอเค คุณเลิกฝึกเถอะ เอาไหม
ไม่ครับ
เงินล้านไม่มีผลละ
ใช่
ต้องปีกอย่างเดียว
ใช่
คิดว่าสิ่งที่เราได้จากจากการฝึกครั้งนี้คืออะไร
มันฝึกด้านจิตใจเราครับ จะสามารถไปใช้ในการปฏิบัติงานจริงแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยครับ ให้เราเข้มแข็งอดทนครับ ผมเป็นนาวิกโยธินครับต้องต้องมีปีกนี้ครับ เพราะว่าได้ใช้ในการปฏิบัติงาน จริง
แม้ภารกิจนี้จะเป็นบทพิสูจน์สุดท้ายในการเป็นนักรบเลือดเหล็กแต่การฝึกนี้ยังไม่จบพวกเขายังมีบทพิสูจน์ทางจิตใจรออยู่ยังที่หมายสุดท้ายและที่นั่นจะได้รู้กันว่าพวกเขาเหล่านี้พร้อมที่จะเป็นนักรบพิเศษรีคอนหรือไม่ ติดตามบทสรุปของพวกเขาในสัปดาห์หน้า ทีมข่าวความมั่นคงนิวทีวีรายงาน